สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้อ้อก็จะมาแนะนำวิธีการลบลายน้ำจาก TikTok นะคะ มีวิธีลบยังไงมาดูกันค่ะ ลบตามลูกศรแบบนี้นะคะ ลายน้ำแบบนี้ค่ะ เราเข้ามาที่ TikTok นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตามมาเลยนะคะ เราเข้ามาใน TikTok แล้วนะคะ เรากดคลิปวิดีโอที่เราจะใช้ค่ะ คลิปนี้นะคะ เรากดด้านขวามือเราจะมี 3 จุดตรงนี้นะคะ กดค่ะ แล้วเราก็กดตรงที่คัดลอกลิงก์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ย่อหน้าต่างลงตรงนี้ค่ะ ตรงกลมๆนี้นะคะสำหรับ Android ค่ะ เราไปที่ Google Chrome ค่ะ เรามาที่ Google Chrome แล้วนะคะ เราก็จะพิมพ์คำว่า TikTok Download นี่ค่ะ ถ้าเราเคยพิมพ์แล้วมันจะขึ้นมานะคะ ตรงนี้ค่ะ TikTok Download เราจะเห็นอันแรกนะคะ TikTok Download วิดีโอดาวน์โหลดค่ะ กดตามมานะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นหน้าแบบนี้มานะคะ เราเอาลิงก์ที่เรา Copy เมื่อกี้ค่ะวาง เรากดไปที่ตรงนี้นะคะ ตามลูกศรนะคะ กดค้างไว้ค่ะ แล้วก็จะเห็นคำว่าวางค่ะ กดวางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรากดดาวน์โหลดค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรากดอันแรกนะคะ ดาวน์โหลด หรือว่ากดดาวน์โหลด Full HD ค่ะ ก็กด Full HD นะคะ เซฟนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ตามมาค่ะ แล้วกดดาวน์โหลดค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่เราค่ะ กดที่แกลเลอรี่ตรงนี้นะคะ ตรงดาวน์โหลดค่ะ กดตรงตามลูกศรมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นคลิปที่เราดาวน์โหลดมาแล้วลายน้ำไม่มีนะคะ ดูค่ะ ลายน้ำวิดีโอที่เราโหลดมาไม่มีเลยค่ะ แต่ถ้าเราก๊อปใน TikTok มาโดยตรงลายน้ำจะเข้ามานะคะ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ